วัดปรางน้อย ตำบลเขาน้อย อำเภอลำสนธิ จังหวัดลพบุรี ขอเชิญร่วมงานและร่วมทำบุญ งานปริวาสกรรม ปฏิบัติธรรม บวชชีพราหมณ์ ระหว่างวันที่ 1 ถึง 10 มิถุนายน พุทธศักราช 2568 ขอกราบอาราธนา นิมนต์พระคุณเจ้า ครูบาอาจารย์ เข้าอยู่ปริวาสกรรม เจริญพรเชิญชวน สาธุชน ผู้มีใจใฝ่บุญกุศล ร่วมบวชเนกขัมมะปฏิบัติธรรม นุ่งขาวห่มขาวถือศีลแปดกำหนดการ 1 มิถุนายน ขอปริวาส 4 มิถุนายน ขอมานัต 10 มิถุนายน ออกอัพภาน การเดินทางสะดวก สังฆกรรมดี สถานที่สัปปายะ ธรรมะหลากหลาย ร่วมประพฤติวัดปฏิบัติธรรม ชำระศีล ชำระตน ชำระใจ ในงานร่วมสดับรับฟังพระธรรมเทศนาจากครูบาอาจารย์ และร่วมทำบุญใส่บาตรกับพระสงฆ์หมู่ใหญ่ ในเวลา 9 นาฬิกาของทุกวัน และขอเชิญท่านผู้ใจกุศล ร่วมจองเป็นเจ้าภาพภัตตาหารข้าวต้ม น้ำดื่ม น้ำปานะ กัณฑ์เทศน์บูชาธรรมเจ้าภาพอื่นๆ หรือร่วมสมทบบุญได้ตามกำลังศรัทธา สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม หรือติดต่อร่วมบุญได้ที่ พระอธิการอุสาปัญญาธโร 090-760-0325 หรือที่คุณสมคิดนุ่มขุนทศ ไวยาวัจกรวัด 0879746853 ผู้ใจกุศลที่อยู่แดนไกล โอนสมทบบุญได้ที่บัญชี ธ.ก.ส. เลขที่บัญชี 020-128-880-259 ชื่อบัญชีวัดปรางน้อย ร่วมสั่งสมบุญทานบารมี ร่วมงานปริวาสกรรม บวชเนกขัมมะปฏิบัติธรรม ณ วัดปรางน้อย ได้กุศลใหญ่
ธัมโม จะวินาโส